ไหร่ที่เราได้ส่งนะคะความรู้สึกแห่งความรักออกไปอย่างทุกสรรพสิ่งในโลกนี้นะที่เราเห็นที่เราพบได้ที่เราเห็นที่เราเจอนะคะไม่ว่าจะเป็นรักจังเลยอ่ะท้องฟ้ารักจังเลยอากาศดีมากๆเลยรักจังเลยอ่ะต้นไม้ร่มครึ้มแบบ ให้ออกซิเจนที่ดียอดเยี่ยมมากๆเลยรักจังเลยค่ะทะเลกระบี่เหมือนที่ครูพี่ตุ้มมาเที่ยวกระบี่เราส่งความรู้สึกแบบนี้ค่ะคือความรู้สึกรักจังเลยดีจังเลยรู้สึกดีจังเลยกับทุกสรรพสิ่งที่เราได้เจอนะถ้าเราสามารถฝึกแบบนี้ได้ตลอดทั้งวันเลยรู้สึกรักมันดีมากมันสุดยอดมากๆตลอดทั้งวันนะเราจะเป็นคนหนึ่งค่ะที่ดึงดูดนะคะผู้คนเหตุการณ์สถานการณ์ดีๆที่มันเกี่ยวข้องกับอารมณ์ความรู้สึกที่เราปล่อยขึ้นรักจังเลยรู้สึกดีจังเลยเมตตาจังเลยรู้สึกแบบดีกับทุกอย่างจังเลยแบบนี้ค่ะเข้ามานะคะในชีวิตเราเราจะกลายเป็นนะคะมนุษย์คนหนึ่งที่ ทำอะไรแล้วมันรู้สึกแบบมันได้รับแต่อะไรที่มันเกี่ยวกับความรู้สึกดีๆอ่ะเออเหมือนที่ครูบอกว่ามันรักจังเลยมันดีจังเลยมันสุดยอดจังเลยนะคะดังนั้นจงฝึกตัวเองนะคะให้มีความรู้สึกแบบนี้ถ้าอยากจะดึงดูดนะคะเรื่องราวดีๆเรื่องราวโชคดีจงปล่อยคลื่นอารมณ์รู้สึกรักจังเลยรู้สึกดีจังเลยสุดยอดมากๆเลยอ่าอ่ารู้สึกแบบปิติยินดีชื่นชมยินดีมากๆเลยปล่อยความรู้สึกแบบนี้ออกไปทั้งวันนั่นเลยค่ะเราจะไปดึงดูดผู้คนเหตุการณ์สถานการณ์แบบที่เราปล่อยคลื่นออกไปนั้นกลับเข้ามาเป็น